Hello. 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 จ๊ะเอ๋ ไม่มีเพื่อนครับ น้องไม่มีเพื่อน 1 เดือนแล้วครับ Hello. Hello. โวยวาย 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 Coming. Coming. A little boy, little boy. Coming. Coming. Come to mama. Come to mama. โอ้ ตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตาไขลานตัวนี้ ฮะ ตุ๊กตาไขลานเหรอ หนูไปเล่นปลั๊กไฟนะ ตุ๊กตาไขลาน เล่นคนเดียวก็เป็นนะ เล่นแล้ว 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 ตุ๊กตา เอา เอา เล่นคนเดียวก็เป็น เอา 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 อารมณ์ เอา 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 เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว อยากไปหาแม่เหรอ อยากไปหาแม่แล้วใช่ไหม มานี่เร็ว เดี๋ยวแม่พาไปหาคุณแม่เร็วๆ มาลูกมา เฮ้ย เฮ้ย มาหาแม่เร็ว มา เดี๋ยวพาไปหาคุณแม่ Hello Hello say hello ก่อน say hello FC ก่อนเร็ว เอามาลูกมา เร็วๆ say hello FC ก่อนเร็ว Hello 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 <laughs> ตุ๊กตาไขลานน่ารักจังเลย Hello น่ารักจังเลย <laughs> อยากไปหา